วันนี้เรามาทำเมนูขนมไทยแบบใหม่อร่อยๆกันนะคะ เมนูของเรานี้เป็นเมนูขนมไทยประยุกต์ ยังไม่มีใครทำสูตรนี้นะคะ มาดูสูตรของเราเลยค่ะทำออกมาแล้วอร่อยมากหอมแล้วก็นุ่มนะคะ วิธีการทำของเรานะคะ อันดับแรกเลย เตรียมชาที่ชงเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมมา1ถ้วยตวงเทใส่ชามเลยค่ะ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ท่านไม่ต้องไปซื้อชาที่เป็นซองๆมานะคะ ท่านไปตลาดนะคะ ตามร้านเครื่องดื่มที่เขาขายนะคะ ท่านก็ไปซื้อชาที่เขาชงเรียบร้อยแล้วมา เพราะเขาต้มใส่นมใส่น้ำเชื่อมเรียบร้อย เราไม่ต้องมาปรุงอะไรแล้วนะคะ เราก็เตรียมแบบนี้มาค่ะ แล้วก็ตวงให้ได้1ถ้วยตวง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ส่วนผสมของเราแป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดไป1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่ง หลังจากใส่แป้งข้าวโพดไปแล้วตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย ค่อยๆใส่ค่อยๆคนนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมของแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยๆคนค่ะ บางทีคนแรงแล้วมันจะกระเด็น พอคนแป้ง2อย่างเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เตรียมแป้งข้าวเจ้ามาอีกครึ่งถ้วยนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าไปอีกครึ่งถ้วย คนส่วนผสมแป้งข้าวเจ้าให้เข้ากัน แป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ คนให้แตกนะคะ ถ้าไม่แตกแป้งจะเป็นก้อน ต่อไปนะคะ หัวกะทิ เตรียมหัวกะทิมาเศษ1/3ถ้วย ใส่หัวกะทิไปนะคะ อันนี้เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยค่ะ สูตรนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าชาที่เราซื้อมานั้นเขาใส่น้ำตาลคือเขาต้มหวานมาอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราชอบแบบหวานน้อยเราก็ใช้สูตรนี้ แต่ถ้าใครชอบหวานเข้มข้นก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ อันนี้เราก็นำมากรองค่ะ กรองเพื่อให้แป้งที่เป็นเม็ดๆนั้น ละเอียดนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมพิมพ์มาค่ะ หลังจากได้พิมพ์เสร็จแล้ว เตรียมน้ำมันพืช เอาน้ำมันพืชนั้นทาก้นพิมพ์เล็กน้อย เพราะว่าถ้าไม่ทาเดี๋ยวพอเวลาเรานำไปนึ่ง มันจะติดก้นนะคะ ทาก้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักหยอดค่ะ อันนี้หยอดไปเรื่อยๆนะคะ เวลาหยอดไม่ต้องให้ล้นพิมพ์นะคะ ให้เหลือ พิมพ์ไปบ้างเล็กน้อย เผื่อเวลานึ่งแล้วมันจะขยายตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตั้งลังถึงนึ่งเลยค่ะ เวลานึ่งนะคะ ใช้เวลา 15-20 นาที อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของพิมพ์ พิมพ์เรานี่นึ่ง 15 นาทีนะคะ เพราะพิมพ์กว้าง 2 นิ้ว แต่ถ้าใครพิมพ์ใหญ่ก็อาจจะ 20 นาที เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่านึ่งประมาณ 15-20 อยู่แล้ว แล้วแต่ขนาดของพิมพ์นะคะ ตอนนี้ของเรา 15 นาทีค่ะ สุกแล้ว หลังจากสุกแบบนี้แล้วเราก็ออกจากเตานะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้เราก็เอาขนมใส่ถาดทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ คือถ้าเราแกะตอนร้อนๆขนมมันจะเละต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากเย็นเสร็จแล้วเราก็แกะออกจากพิมพ์ค่ะ เห็นไหมคะ ขนมมันจะนุ่มมากเลยนะคะ นุ่มแล้วก็หอม เวลาทานทิ้งไว้เย็นแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะคะ อันนี้สูตรนี้ดีมากเลยค่ะ หลังจากดูสูตรนี้แล้วต้องไปทำทานดูนะคะ ท่านจะได้ขนมไทยรสชาติอร่อยนะคะ แบบประยุกต์ คือยังไม่มีใครคิดทำสูตรนี้ เราทำกินแล้วมันอร่อย เราจึงเอามาลงคลิปนะคะ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราอย่าลืมกดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ